จ้ะใส่ดินลงไปรอบๆรอบๆเลยให้รอบๆเลย เหลือไว้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ใบไม้ต่อ ได้ละได้ละ เอาใบไม้โรยรอบๆทีนี้ แล้วก็เอาดินต่อ
และ
ใส่ใบไม้ให้หมดทีนี้ ได้หันมันหน่อย ปลูกต้นอะไรครับ
ต้นแก้วลิลลี่ แต่ว่ายังไม่มีดอกนะ
จ้ะ